สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาดูเบื้องหลังของการตัดเย็บชุดนี้นะคะ เป็นคลิปอธิบายและพาดูเบื้องหลังนะคะ ว่าขั้นตอนตัดเย็บควรเย็บ ตรงไหนก่อนนั่นเองนะคะแบบเสื้อตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นแบบเสื้อเข้ารูปคัดทรงนะคะ ตัวนี้นะคัดทรงก็หมายถึงเนี่ยคัดมาทางด้านข้างเนี่ยค่ะ คำว่าเข้ารูปเนี่ยมีคัดได้2แบบนะคะ ถ้าเป็นเส้นคัดนะ เวลาเราสร้างแบบเราต้องปิดไหล่เต็มนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะคัดไหล่ก็ปิดตรงนี้ไปแล้วก็เปิดไหล่ตรงนี้ได้ค่ะนะคะทีนี้เราจะมาดูกันว่าผ้าตัวนี้ตัดเย็บจากผ้าคูบัวนะคะ ซึ่งเป็นผ้าของทางราชบุรีนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นลายขวาง แบบตัวนี้คือผ้าถุงป้ายทบค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะมากล่าวท้ายคลิปแล้วกันเนาะนี่ผ้าหน้าแคบเราก็ต้องมีการต่อก่อนนะคะ เคยทำคลิปไปเยอะแล้วค่ะ วิธีขั้นตอนการสอนนะ ใครที่สนใจการเรียนรู้แบบนะ อ้อยเคยมีสอนสร้างแบบที่เป็นแบบมาตรฐานเลยนะคะ ที่เป็นแบบโครงสร้างเลย ทาง YouTube ทุกคนดูได้ที่ EP 24 25 26 ถ้า 24 เนี่ยเป็นการเข้ารูปทรงแบบนี้ค่ะ จะคัดไหล่หรือคัดข้างก็ได้ว่าการสร้างแบบสร้างแบบไหนควรบวกอกเท่าไหร่ เอวบวกเท่าไหร่สะโพกบวกเท่าไหร่มีคลิปสอนนะสำหรับมือใหม่นะ ไปฝึกทำการสร้างแบบเบื้องต้นก่อนนะคะ ทุกคนถึงมาดัดแปลงในการที่จะทำคอหรือทำเป็นทรงต่างๆได้นะคะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะมาพาดูเบื้องหลังอันนี้เนาะพาดูเสื้อก่อนนะ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเวลาเราสร้างแบบนะคะ เราก็สร้างแบบไปแล้วก็ก๊อปต้องก๊อปหน้าเต็ม เพราะว่าเราจะเห็นว่าชิ้นซ้ายและชิ้นขวาเขาไม่เหมือนกัน ชิ้นขวาเนี่ย เราจะมีการปิดเกล็ดปิดตรงนี้ทิ้งไป เพราะว่าถ้ามีตรงนี้แล้วมันมองดูไม่สวยนะคะ จะมีรอยต่อไม่สวย เราก็เลยต้องปิดไป แต่การเข้ารูปเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาดู pattern แล้วกันเนาะ พา pattern เนี่ยอันนี้เป็นงานของคุณครูนะคะ ก็จะพาดู pattern แล้วกันนะ เวลา pattern ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ pattern ผ้าถุงนะคะ นี่บีบินเนี่ยใส่ไว้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้แขนเนาะ นี่คอเวลาเราสร้างแบบเราก็เก็บไว้ เวลาแปลงคอเราจะได้แปลงง่ายๆนะ เดี๋ยวพาดูนะ ว่าเนี่ย pattern เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ เวลาเราวางแบบเราก็ต้องวางแบบนี้สมมุติว่าชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ชิ้นนี้นะคะ คือเวลาเราเนี่ยวางแบบอย่างอ้อยเองอ่ะคือทำตัดเย็บเองอ่ะเราจะมีความเข้าใจในแบบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่ประหยัดเวลาได้อ้อยก็ทำแต่ถ้าเกิดทำให้ลูกค้าล่ะ เราจะทำแบบนี้ไม่ได้เพราะลูกค้าจะงงนะคะ เวลาเราตัดแบบนะคะ เราก็ตัดไป ตัดไปแบบนี้นะคะ ตัดแบบนี้1ชิ้น แล้วก็ตัดแบบนี้1ชิ้นค่ะเนี่ยแบบนี้นะคะนี่เราก็จะได้โครงแบบนี้มาเนี่ยได้ชิ้นนี้มาได้ชิ้นขวามาเนี่ยแล้วเราก็กิ้งไปตรงนี้ก็คือต้องตัดแยกออกนะ แต่พอตัดชิ้นซ้ายเราต้องคว่ำ pattern มาแบบนี้นะคะ อันนี้อ้อยอธิบายว่า วิธีการตัดผ้านะตัดแบบนี้เราต้องคว่ำแพทเทิร์นนะมันถึงจะมาเป็นชิ้นซ้ายแบบนี้ได้นะคะเราก็จะตัดอย่างนี้มา1ชิ้นเมื่อต่อแล้วเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นี่ต่อเสร็จแล้วนะคะนี่เราจะเห็นว่ามองดูโค้งๆมากเลยนี่โค้งเพราะว่าเรามีการ เนี่ย มีเกล็ดอยู่ตรงนี้แล้วเวลาเราเย็บแล้วเขาก็จะโอบไปตามรูปทรงนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อตัดออกมาแล้ว นี่เราก็จะเห็นว่าเส้นคัดที่เราเย็บมีการเนี่ยที่เรามองดูโค้งๆอ่ะเขาก็จะคัดไปตามเส้นเกล็ดของเราเลยมันก็จะมองดูเป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นคัดนั่นเองนะคะนี่อันนี้เป็นแบบนี้เมื่อเสร็จแล้วอ่ะเราก็มาดูชิ้นหลังกันต่อชิ้นหลังนี่ก็เขาเรียกว่าข้างหน้าเราคัดข้างแล้วข้างหลังเราก็ต้องคัดนะคะลักษณะของชิ้นหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะเวลาเราวางเราก็จะต้องมีการเนี่ยสร้างแบบเก็บ เส้นหักเส้นกลางหลังเนี่ยเข้าไปเพราะว่าถ้าเราไม่มีการหักอ่ะเราก็จะต้อง มันจะมองดูเหลือนั่นเองนะคะทีนี้ไปดูนะวิธีการสร้างแบบว่าสร้างอย่างไรนะเนี่ยมีการปิดเกล็ดตรงนี้เพื่อให้ตรงนี้เวลาใส่แล้วไม่เหลือนะคะอ้อยบอกทุกเทคนิคในการที่จะสร้างแบบเลยนะ คือสอนจากประสบการณ์จริงที่เราทำงานหน้าร้านมานะคะ นี่นะคะแล้วเราตัดเราก็ตัดเนี่ยตัดคู่แบบนี้ค่ะตัดคู่เนี่ยอันนี้ตัด2ชิ้นอันนี้ตัด2ชิ้นเมื่อเย็บออกมาแล้วเนี่ยจากเส้นคัดที่เราเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมแบบนี้เนี่ยมีการเนี่ย พอเย็บออกมาแล้วเขาก็จะได้เส้นคัดแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะได้แบบนี้นะทีนี้เราจะพาดูด้านในนะว่าตะเข็บควรโค้งแบบไหนนะคะ เดี๋ยวทีนี้กล่าวถึงซิปก่อนดีกว่านะคะสำหรับใครที่จะทำซิปแล้วเสื้อสั้นอย่างเสื้อตัวนี้ยาวอยู่ที่เท่าไหร่ คือถ้าเสื้อเขาไม่ผ่านสะโพกได้อะเวลาใส่ซิปอะเราต้องทำซิปแบบหัวไว้อย่างนี้นะคะ เสื้อยาวอยู่ที่19ครึ่งนะคะ19ครึ่งเราจะเห็นว่าเวลาเราใส่สะโพกถ้าเกิดว่าเราทำซิปแค่ตรงเนี้ย เขาจะใส่สะโพกไม่ผ่านเพราะเขาจะอยู่ที่ประมาณสะโพกเล็กนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยห่างซิปไว้แบบนี้เลยแล้วเวลาเราใส่อะเราต้องติดกระดุมแป๊ะแบบนี้นะคะนี่กระดุมแป๊ะเราก็ต้องทำไว้แบบนี้นะคะนี่สำหรับเสื้อสั้นวิธีการทำถ้าจะทำซิปแบบรอบเดียวแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาซิปที่เป็นแบบว่ามี2อย่างก็คือใส่ซิปเอาหัวซิปมาไว้ข้างล่างนี่แล้วก็เปิดตรงนี้ไว้เนี่ยเย็บล็อกตรงนี้ไว้แล้วก็เปิดตรงนี้ไว้ประมาณ3นิ้วหรือ3นิ้วครึ่งเพราะว่าเราจะได้สวมหัวลงทำได้2แบบนะคะหรือว่าใครจะทำเป็นซิปตรงนี้เย็บตรงนี้เย็บเปิดอย่างนี้ก็ได้แล้วก็มาเปิดตรงใส่ซิปอีกเส้นหนึ่งได้ทำได้3แบบเลยนะคะแต่ส่วนมากก็จะทำแบบนี้หรือไม่บางทีก็เจาะตรงนี้แต่ไม่ค่อยใส่ซิปข้าง2ที่เพราะว่ามันเลยยุ่งยากไปแล้วเวลาเราแก้ตะเข็บข้างจะแก้ยากสำหรับที่เราจะใส่ซิปข้างช่วยเพื่อให้ใส่ได้นะ ทีนี้จะพาดูด้านในแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาดูแขนว่าวิธีการโค้งแบบไหน การโค้งแบบนี้นะคะอย่างเช่นชิ้นหน้าเนี่ย เขาเรียกว่าโค้งแบตะเข็บค่ะแบบนี้นะคะโค้งแบตะเข็บเนี่ยเวลาเราโค้งเราก็โค้งใช้ตีนผีเป็นเกณฑ์เลยประมาณครึ่งนิ้วแบบนี้ค่ะแล้วก็โค้งแบบนี้ส่วนสำหรับตรงนี้ที่ไม่แบเพราะว่าเวลาเราติดกระดุมอ่ะเขาจะได้มีเส้นยึดก็คือเวลาเราโค้งเราต้องโค้งมาทางนี้ค่ะเอาด้านที่เป็นตะเข็บเนี่ยที่อยู่ด้านข้างๆเนี่ยขึ้นมาแล้วก็โค้งมาโค้งหนึ่งตีนผีเหมือนกันเราก็จะได้แบบนี้ถ้าเราโค้งแบเลยอ่ะตรงเนี้ยคือผ้าเขาจะเหมือนกับแรงยึดเวลาติดกระดุมอ่ะมันจะมองดูไม่แน่นเราสามารถที่จะโค้งคู่เขาเรียกว่าโค้งคู่ค่ะนะคะนี่แล้วก็โค้งมาว่าเวลาติดกระดุมอ่ะเราก็จะติดอยู่บนเส้นเนี้ยมันจะมองดูสวยแล้วก็มองดูตะเข็บเรียบเนียนด้วยค่ะนะคะนี่ก็คือสาบคอปกตินะคะสาบคอปกติข้างหลังก็แบบนี้ค่ะ นะคะก็เป็นการโค้งแบเหมือนกันนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพาดูแขนนะคะพาดูแขนนะเขาเรียกว่าแขนกลีบบัว อันนี้เขาเรียกว่าแขนกลีบบัวนะคะทุกคนเนี่ยเวลาก็เป็นรูดหัวแขนรูดหัวแขนแล้วก็มีการ ใส่ผ้ารองด้วยนะสำหรับร้านอะที่ทำงานอะนะคะแต่ถ้าเราซื้องานทั่วไปเขาจะไม่ค่อยทำแบบนี้หรอกแต่ถ้างานตัดอะเขาจะมีความเป็นแบบว่า เหมือนกับเป็นงานตัดอะเราต้องทำให้เขาเรียบร้อยแล้วเวลาใส่อะจะขึ้นรูปสวยก็คือเราจะต้องมีแผ่นรองตรงนี้ให้เขาเพื่อจะได้มองดูหัวแขนไม่ตกเวลาเราสร้างแบบอะจากไหล่จริงเราต้องวัดเข้าประมาณเซนครึ่งหรือ2เซนเลยนะคะ เนี่ยจากแพทเทิร์นที่เราวัดเนี่ยอย่างเช่นเอว เนี่ยไหล่เช่นไหล่36อะเราก็วัดมาครึ่งของไหล่คือ18 18เราต้องวัดลดลงมา2เซนสมมุติ2เซนนะก็ ลดลงมา2เซนก็จะเหลืออยู่แค่16นะคะ นะสมมุตินะถ้าไหล่36นะก็ลดเข้ามาเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ลดนะหัวแขนตรงเนี้ยคือเขาจะชี้ออกไปอยู่แล้วไม่งั้นอะไหล่มันจะมองดูใหญ่เกินไปเพราะฉะนั้นข้อดีของการตัดเย็บเสื้อผ้าก็หมายถึงเราจะได้ตามรูปทรงของเราไม่เหมือนงานที่เราไปซื้อ เวลาเราไปซื้อส่วนมากก็จะมาเก็บแขนเข้าเพราะมันมองดูบานมากเกินไปนะคะก็คือเราต้องเข้าใจว่าคือเขาทำตามงานขายบางคนไหล่เล็กไหล่ใหญ่อะแต่พอเราตัดเนี่ยเราจะวัดจากไหล่เขาเลยนะคะเพราะฉะนั้นการทำเสื้อผ้าก็จะเป็นเข้ารูปยังไงงานตัดเย็บเสื้อผ้าก็ยังอยู่ค่ะทุกคนไม่มีวันที่จะบางคนบอกร้านเสื้อผ้าไม่น่าจะอยู่ได้ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบตัดเย็บเสื้อผ้าน่ะยังไงก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบงานแบบนี้อยู่นะคะทุกคนอยู่ที่เราจะฝึกฝนตัวเองว่าจะทำอย่างไรให้ลูกค้าชอบนะคะแล้วก็ติดตามผลงานเรานะคะอันนี้อ้อยกล่าวถึงเรื่องหัวแขนไปแล้วนะทีนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าสำหรับแขนถ้าเราอัดกาวอ่ะสำหรับใครที่ผ้าไม่ได้อัดกาวเราสามารถที่จะเย็บริมตรงนี้ได้เลยแต่สำหรับตัวนี้เป็นการอัดกาวแล้วผ้าเราเย็บริมไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นผ้าฝ้ายแล้วมันจะลุ่ยง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการรีดกาวเย็บกลับอ้อยมีคลิปสั้นนะเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูนะลงทาง ทาง3ช่องทางเนี่ยนะทุกแพลตฟอร์มเลยอ้อยใช้ชื่อว่าวาสนาสอนตัดสอนเย็บนะคะก็เนี่ยบางทีคลิปสั้นอ่ะทาง TikTok ก็ เป็นคลิปแบบประมาณ1นาทีเพราะอ้อยจะลง Reel ของ Facebook แล้วก็มาลง Shorts ของ YouTube นะคะก็เป็นการคลิปสั้นๆทุกคนติดตามผลงานดูได้ค่ะเดี๋ยวอ้อยจะถ่ายให้ดูว่าถ่ายแบบชัดๆเลยนะคะแต่อันเนี้ยเวลาเราถ่ายแบบเนี้ยมันจะมองดูยากนะคะทีนี้อ้อยกล่าวถึงเรื่องการใช้กาวเย็บกลับเทคนิคการใช้กาวเย็บกลับเนี่ยจะใช้สำหรับชายเสื้อก็ได้ที่เป็นชายแบบแยกย้วยหรือว่าแขนที่เป็นการแยกย้วยอันนี้ใช้วิธีนี้ได้ข้อระวังก็คือเวลาเราเย็บกลับแล้วนะเราต้องรีดกาวดีๆนั่นเองนะคะทีนี้เราจะมาดูแขนกันค่ะว่าลักษณะของแขนกลีบบัวก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจากแพทเทิร์นนะ จากแพทเทิร์นนะตรงนี้เอาหน้ามาเกยแบบนี้นะคะเราจะเห็นว่าแพทเทิร์นก็จะมีลักษณะแบบนี้อย่างที่บอกเราเย็บกับกาวให้เรียบร้อยแล้วก็มากิ้งแล้วเป็นแบบนี้การลูดหัวแขนสำหรับผ้าหนาลูดไขลูดมันแล้วมาเนาติดได้แต่สำหรับถ้าผ้าไม่หนามากก็สามารถที่จะเนาติดกันก่อนแล้วมันรูดพร้อมกันก็ได้อย่างตัวนี้รูดพร้อมกันนะคะดูเอาความเหมาะสมถ้าผ้าบางสามารถที่จะเนาหัวแขนติดกันแบบนี้แล้วมารูดพร้อมกันแต่ถ้าเกิดว่าผ้าหนาเกินไปเรามารูดพร้อมกันเวลาเราดึงได้รูดเขาจะไม่ไปนะคะแล้วจะชอบขาดง่ายแล้วเพราะฉะนั้นเรารูดของใครของมันแต่สำหรับตัวนี้ผ้าไม่หนามากถึงอัดกาวแล้วก็ไม่หนามากก็รูดพร้อมกันนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจงานทางด้านตัดเย็บนะทีนี้เดี๋ยวจะพาดูผ้าถุงแล้วกันเนาะหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะ นี่ค่ะสำหรับผ้าถุงอันนี้ก็เรียกว่าเป็นผ้าถุง อันนี้ก็คือผ้าถุงป้ายทบนะคะคำว่าป้ายทบก็หมายถึงชิ้นหน้าเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยแล้วถ้าเกิดเราเจอผ้าที่เป็นผ้าหน้าแคบ ผ้าหน้าแคบก็หมายถึงผ้าที่ ไม่พอแยกนะคะเราต้องต่อก่อนแล้วถึงมารีดกาวปิดเราจะไม่เห็นรอยต่อเลยอันนี้อ้อยไม่เคยมีคลิปสอนนะใครที่สนใจการตัดเย็บผ้าถุงอ้อยมีสอนแบบทั้งสร้างแบบหลายหลายแบบหลายไซส์คือเฉพาะผ้าถุงนะประมาณ200วิดีโอนะคะทุกคนไปดูได้วิธีการวางผ้าตัด นะคะการขั้นตอนตัดเย็บการใส่ซิปว่าถ้าเป็นล็อกลายแบบนี้ใส่ซิปแบบไหนให้ตะเข็บตรงนะคะการล็อกลายแบบนี้เย็บแบบไหนให้ตะเข็บตรงนะคะแล้วก็การเข้าขอบควรเข้าแบบไหนนะคะวัดเช็คเอวอย่างไรอ้อยมีสอนหมดทุกอย่างนะเฉพาะทาง YouTube ประมาณ600กว่าวิดีโอแล้วค่ะนะคะผ้าถุงเนี่ยจะเยอะสุดแล้วเสื้อเนี่ยก็เป็นการสร้างแบบโครงเสื้อให้ดูแล้วก็พวกผ้าถุงป้ายเปิดป้ายสำเร็จรูปเสื้อก็มีแต่ว่าการทำแบบคอของอ้อยจะลงน้อยเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานะคะอ้อยก็จะลงจากงานหน้าร้านของตัวเองแล้วก็ขายแพทเทิร์นนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อแพทเทิร์นแบบนี้นะเสื้อทรงนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะจะเอาแขนแบบกลีบบัวก็ได้ไม่กลีบบัวก็ได้นะคะก็หวังว่าการทำคลิปของอ้อยในครั้งนี้จะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะ ดูเป็นแนวทางเพราะอ้อยเข้าใจว่าคนที่หัดเรียนรู้แม้กระทั่งการวัดตัวก็ยังวัดไม่เป็นการคำว่าสาบก็ยังไม่เข้าใจว่าสาบคืออะไรสาบก็หมายถึงเนี่ยการเย็บกับคอไม่ว่าเราจะมีปกหรือไม่มีปกการเย็บคอพอเราเย็บแล้วมันต้องมีการเย็บลงไปเขาเรียกว่าสาบนะคะด้านในนะคะแบบนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหรือติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บค่ะทุกแพลตฟอร์มใช้ชื่อนี้แต่ทาง YouTube จะมีคลิปวิดีโอมากที่สุดเพราะว่าทำมาหลายปีแล้วประมาณ3 ปีแล้วค่ะแต่ทางเพจทำได้ปีกว่าทาง TikTok ก็ปีกว่าเหมือนกันค่ะแต่ TikTok นี่จะลงเป็นการโปรโมทงานมากกว่านะคะงานทางด้านความรู้จะลงเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ดูได้ตามใครติดตามช่องทางไหนอยากดูคลิปเต็มๆก็เข้ามาดูทาง YouTube ได้ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ